laykhrampodcast เสียงที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ laykhrampodcast ดิฉันกภ.ณิชนันท์ ปุ้ยเจริญ นักกายภาพบำบัดประจำศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุข หรือว่ามิวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันต่อในหัวข้อเรื่องการป้องกันการล้มตอนที่2ค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงเรื่องของอะไรที่เป็นปัจจัยในการหกล้มนะคะ สาเหตุในการที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการหกล้มได้นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงหรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าเกิดขึ้นภายหลังจากที่เราหกล้มนะคะ วันนี้นะคะมิวเองนะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเจอผู้ป่วยนะคะ ที่มารักษาฟื้นฟูในส่วนของด้านกายภาพแล้วก็สมรรถภาพทางกายนะคะ ภายหลังการหกล้มเกิดอะไรกับพวกเขาเหล่านี้บ้างนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะค่ะ จริงๆเรื่องของการหกล้มเนี่ยเกิดได้ทุกช่วงวัยนะคะ แต่เมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ สมรรถภาพที่มันถดถอยลงจาก activity ที่มันน้อยลง หรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายที่มันน้อยลงเนี่ยทำให้มวลกระดูกรวมถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่นของร่างกายต่างๆเนี่ยถดถอยลงตามช่วงอายุวัยนะคะ เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยมีโอกาสที่จะหกล้มได้ง่ายกว่ากลุ่มหนุ่มสาวหรือว่ากลุ่มที่มีอายุน้อยค่ะ จากประสบการณ์การทำงานและเจอคนไข้ที่ผ่านมานะคะ พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะ ต้องการความช่วยเหลือการดูแลจากญาติหรือผู้ดูแลใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าคนที่อยู่ภายในบ้านนะคะ และคนไข้หลายรายนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าสงสารเลยค่ะ เพราะว่าต้องอยู่บ้านคนเดียว โดยส่วนใหญ่นะคะ ที่พบเนี่ยจะพบว่าผู้สูงอายุเนี่ยเมื่อหกล้มแล้วหลายรายนะคะ ข้อสะโพกหักค่ะ และปัญหาที่ตามมานะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยเมื่อพักฟื้นไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหลายรายมากๆเลยค่ะ ที่เจอก็คือกลัวการหกล้มซ้ำและไม่กล้าที่จะเดินค่ะ ดังนั้นปัญหาที่ตามมานะคะ กลุ่มพวกนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการพึ่งพิงจากบุคคลอื่น ที่มาช่วยเหลือดูแล ประกอบกิจวัตรประจำวันต่างๆค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ โดยสร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุใหม่นะคะให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านกายภาพเนี่ยเราก็ยังสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อ แล้วก็สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมา เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีกำลังในการเดิน มีกำลังในการลุกประกอบกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองนะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานยากเลยค่ะ กับการสร้างความมั่นใจใหม่ให้กับผู้สูงอายุ เพราะกว่าผู้สูงอายุจะกลับมาเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองได้อีกครั้งเนี่ย หลายรายก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาแล้วก็พละกำลังใจค่อนข้างมากเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ จากประสบการณ์ที่เจอเนี่ย เขาได้รับการรักษาที่ไม่เหมาะสม ได้รับการฟื้นฟูที่ล่าช้านะคะ จะทำให้ผู้สูงอายุบางรายเนี่ยมีสภาพจิตใจที่ถดถอย บางคนเนี่ยถึงขนาดขั้น คิดฆ่าตัวตาย รู้สึกว่าเป็นภาระของลูกหลาน รู้สึกว่าเป็นภาระของคนรอบตัว ทำให้เขาไม่อยากมีชีวิตต่อเลยค่ะ และกลุ่มเหล่านี้นะคะ อาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากวิชาชีพอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักจิตบำบัดนะคะ หรือว่าจิตแพทย์นะคะ และสิ่งสำคัญค่ะ คือคนรอบตัวนะคะ ถ้าบุคคลรอบตัวหรือบุคคลใกล้ชิดนะคะ หรือว่าพวกลูกหลานนะคะ ให้ความสำคัญ ให้ความใส่ใจกับผู้สูงอายุนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะไม่เกิดขึ้น ลองนึกสภาพนะคะ ถ้าวันนี้ ตัวเราเองหกล้ม แล้วเราไม่ได้รับความใส่ใจจากคนรอบข้าง รวมถึงครอบครัวหรือบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเลย สิ่งแรกคือรู้สึกท้อแท้จิตใจ ทำไมถึงทำไม่ได้ ทำไมถึงไม่มีคนมาดูแล รู้สึกเป็นภาระคนอื่นจริงๆเลย ตัวมิวเองนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คงจะรู้สึกเศร้าไม่น้อยค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าเราหันกลับมาดูแลตัวเองได้ไวนะคะ ก็จะทำให้ เราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และสิ่งสำคัญสำหรับการป้องกันการหกล้มนะคะ คือหมั่นสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงค่ะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ ถือเป็นจุดหลักนะคะที่สำคัญในการเดินหรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆค่ะ และการออกกำลังกายที่ดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็คือการออกกำลังกายในน้ำค่ะ เนื่องจากพอเวลาเราลงไปในน้ำนะคะ การลงน้ำหนักหรือว่าการออกแรงนะคะ จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้สึกฟรีได้มากขึ้น เนื่องจากมีแรงดันของน้ำนะคะ มาโอบอุ้มร่างกายค่ะ หลายท่านนะคะ ก็อาจจะสงสัยนะคะ เอ๊ะ ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วจะทำยังไง จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องว่ายน้ำเป็นเลยค่ะ แค่มีความกล้าในการที่จะลงไปออกกำลังกายในน้ำค่ะ เราไปเดินเร็วในน้ำ แกว่งแขนในน้ำ แค่นี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ เพียงแค่เราดูแลตัวเองนะคะ หมั่นฟื้นฟูสมรรถภาพกล้ามเนื้อสมรรถภาพทางกาย ให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการหกล้มได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การได้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือว่าออกมาพบปะสังสรรค์สังคมนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีกำลังใจมีแรงกายในการใช้ชีวิตต่อค่ะ ช่วยลดการดูแลนะคะ แล้วก็ลดการพึ่งพิงจากบุคคลในครอบครัวหรือว่าบุคคลรอบตัวค่ะ ทั้งนี้นะคะ การที่ได้เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะ มีอายุยืนยาวมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ EP ถัดไปจะเป็นอะไรมาเจอกันในหัวข้ออะไรฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช laykhrampodcast ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม